สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูพามามู พิธีกรรมปั้นหลวงพ่อ
พ่อทันใจ
ทันใจ จังหวัดปะเตียเมียนเจยจังหวัด
บัตเตียเมียนเจยประเทศ
ประเทศกัมพูชา
วัดตาวง
ครับ
คุมปุนเลยสระพนมสระไออำเภอพนมสระจังหวัดบัตเตียเมียนเจยกัมพูชา
ปะตะเมียนเจยนะครับ นี่นะครับผมเจอกรรมการคนไทยสองชาตินะครับ
อันนี้
อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
เจ้าภาพ
ครับ ผมพงศรครับพงศรสรวงศ์ธีรกุล
ดร. พงศร
แนะนำเป็นภาษาที่นี่ก่อน
ខ្ញុំ ดาวเรื่อง พงศรสรวงศ์ธีรกุล
ค่ะ
បាទនៅកម្ពុជា បានមកធ្វើបន់
สร้างเปรีย
สร้างព្រាតិនចិត្ត
นี่นะครับ
នៅក្នុងវត្តតវោ
ตะวง
พี่คมสัน
พงศร
พงสันนะครับ
พงสัน
พูดได้สองภาษานะครับ
พูดได้สองภาษา
เดี๋ยวพี่พงสันพูดเป็นภาษาไทยเลยนะครับ วันนี้เขาจะมีพิธีกรรมอะไร
วันนี้
เตรียม
เตรียมบายสีเตรียมอะไรที่จะบวงสรวงพรุ่งนี้
จัดใบสี
ครับ
7:30
7:30
ครับแต่ปั้นพระเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนไปเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยจะสร้างวันเดียวให้เสร็จ แต่พระสร้างเนี่ยประมาณสักบ่ายสองกว่าก็จะเสร็จแล้ว
จะสร้างจะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ตอนบวงสรวงเลยตอนบวงสรวงนี้พระสร้างเสร็จเกือบเสร็จแล้วเกือบครึ่งองค์แล้วสิ
ครับเสร็จแล้ว ครับเกือบครึ่งกว่าแล้วครึ่งกว่าแล้ว
ครับ
พูดมาได้
แล้วคนกัมพูชาเนี่ยเขาเชื่อเรื่องหลวงพ่อทันใจขนาดไหนครับ
เขาเชื่อแต่เขาไม่มั่นใจว่าเราจะปั้นเสร็จไหมหนึ่งวันเพราะในประเทศกัมพูชาเนี่ยไม่มี
ไม่มี
ครับ องค์นี้องค์แรก
องค์นี้องค์แรกนะครับหลวงพ่อทันใจ
ครับ
อันวัดนี้ชื่อวัดอะไรครับ
วัดตาโว
วัดตาโวทำไม
ตำบลปันเล
วัดอันนี้ใหญ่จัง
วัดนี้อายุ160กว่าปีแล้วแล้วก็เกจิอาจารย์ที่ นั่นดูที่รูปเกจิอาจารย์ทั้งนั้น
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหน่อยนะครับ
ครับเกจิอาจารย์โน่นที่ตั้ง
เดี๋ยวเชิญหน่อยครับ อันนี้อะไรครับอันเนี้ย
อ๋อ
นี่นะครับ ผมเจอคนพื้นที่นะครับ ภาพที่เห็นนี่อะไรครับ
อันนี้คือเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าวาด
ครับเจ้าอาวาสที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
ครับ
วัดนี้อายุ160กว่าปี
160กว่าปี
ครับแล้วผ่านเจ้าอาวาสมาเนี่ย ประมาณ10กว่าองค์แล้ว
10กว่าองค์
ครับแล้วอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
องค์ไหนดังสุดครับ
ดังที่สุด บ้องใน
สบายเฮ้ยนี่
นี่นะครับ
อัปเตินบันตา
นี่มกทายกวัดนะครับ
ទុកឲ្យយកបន្តិច
ใน ศัตรูทาองค์ที่ประแกผมพอดองค์นา
អូបកែគ្រប់សឹមទាំងគ្រប់តអង្គ
ว่า
นี่
องค์ที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเมตตามากที่สุดก็คือองค์นี้ ชั่วโมงเอ้ย
លោកឪឆាន់ហេម
หลวงพ่อชันเฮม
หลวงพ่อชันเฮม
អនុគួនអនុគួនស្រុកភ្នំស្រុកអនុខេតបន្ទាយឆ្មាពីដើមពីកាត់ពីទិនបាត់ដំបងណា
ท่านน่าจะเป็น พระเจ้าคณะจังหวัด พัตบอง
เจ้าคณะ តំបន់
ครับผม
นั่นแหละ
នេះ
ท่านหลวงพ่ออะไร
เพชรเจีย
หลวงพ่อเพชรเจีย
រាជាគណៈ ថ្នាក់ចតវា
คณะจัดเป็นเจ้าคณะจัตวา
សម័យព្រះបាទស៊ីសវត្ត
สมัยพระบาทศรีสวัสดิ์
ครับ
ครับ
ណា
น่าจะเป็น ตระกูลลุงของพระเจ้าเสียนุ
ครับ
ครับ
នេះម្ចាស់វត្តកណោតវត្ត
อันนี้ หลวงพ่อผู้สร้างวัด
ครับ
ครับสร้างวัด
គឺសង្ឃវត្ត នេះសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាតបៃតាអក្សរសាស្ត្រខ្មែរ
อ๋อ
អា
เป็น สำนัก
ព្រះសង្ឃរាជជួនណាតសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកជួនណាត
เป็นพระเป็น พ่อของสังฆราช
อ๋อครับ
ที่สังคายนาของ เขมรนะ
ครับ
ครับเป็น สังฆราชกัมพูชา
ครับผม แล้วปัจจุบันนี้องค์ไหนเนี่ย
มันจะว่า ปัจจุบันเอานาเนา
បច្ចុប្បន្ន អត់មានទេនេះសុគតអស់ហើយ
ทั้งหมดทั้งทุกองค์นี้มรณภาพไปแล้ว
ตายหมดแล้ว
ครับ
បានแล้ว
ครับ
นี่นะครับ นี่เราจะดูครับอันนี้ที่เห็นอยู่อันนี้อะไรครับข้างหลังนู้น
เนี่ยคืนเนี่ยอันนี้
ព្រះវិហារ
เรียกวิหารนี่ก็คือ
ภาษาไทยเป็นโบสถ์
โบสถ์เวลาจะบวชพระ บูลูบูอย่างนี้
បាទ បូននេះអី
นั่นคือโบสถ์
ស្អែកគឺបូសលូ
ที่โบสถ์
พรุ่งนี้จะมีการบวชพระ
โบสถ์พระด้วย
ดูได้
ดูได้
បានប្រាក់បកាប្រាក់ផង
แล้วก็แห่พระป่ามาด้วย
គេហែបកាប្រាក់ ហែបាបា
พระป่ามา20 กว่าวัด
20 กว่าวัด
ครับ
ไอ้วัดนี้ทำไมเป็นจุดศูนย์รวมหรืออะไรยังไง
ไอ้พระ
คือสำคัญยังไงอ่ะ
วัดนี้ไม่ทำมันโจรรุนเชิญเลย
នេះចេះ
สำคัญมาใน
វត្ត នេះ គឺមកតំបន់ស្រុកអំពើអំបន់អំពើស្រុកណាអំពើនេះគឺវត្តនេះគឺជប់គ្រប់តំបន់ចាអានេះតិចទេតិចទេប្រស្អែកបានច្រើន
มันจะสำคัญ ครับเขาบอกว่าวัดเนี้ย เป็นวัด ประจำ ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ
ครับ
พนมสรอก
ครับ
แล้วคนจะมาวัดนี้เยอะที่สุด
ครับ
ในอำเภอพนมสรอกเนี่ย
ครับ
ครับ อันนี้อำเภอพนมสรอก
อำเภอพนมสรอก
ครับ
ព្រះវិហារនេះជើ គូសាង
แล้ว
ท่านเนี่ยแต่ก่อนท่านเป็นเจ้าคณะจะเป็นเจ้าวัดวัดนี้
เนี่ย
ครับ
สึกออกมา
บวชครับบวชมาประมาณภาษา
15
15 พรรษาแต่ท่านศึกมาเนี่ยโบสถ์พวกอะไรเนี่ยท่านเป็นคนสร้าง
นี่ ฮะ
ครับ
สึกมามีเมีย
តើទៅ គេធ្វើទៅ យកវត្ត
ศึกมาครับศึกมาเนี่ยวังจะมีเมียพอมีเมียเสร็จก็ไม่พ้นวัดต้องมาอยู่วัดต่อ
นี่นะครับอดีตเจ้าวาดนะครับ เดี๋ยวก่อนไอ้เจดีย์ด้านหลังข้างๆนั้นเป็นอะไรครับเป็นที่เป็นเล็ก
อันนั้น จะได้จิตุนี้จะได้ไหม
ចេ
เขาเก็บไว้ใส่กระดูกคนหรืออะไร
ដៃ មាន ម្ចាស់គេគេដាក់សម្រាប់មេឪគេ
อ๋อมีเจ้าของที่เขาสร้างเพื่อ บรรจุ
อัฐิ
อัฐิของพ่อแม่เขาบรรพบุรุษเขา
นี่นะครับ นี่อันนี้คณะปั้นพระ
ครับคณะบรรพะอยู่นั่งทานข้าวนะ
อันนี้มาจากฝั่งไทย หรืออยู่ฝั่งนี้
อันนั้นจะฝั่งไทยปั้นพระมาจากไทย
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
แต่คนที่มี ที่ดูแลในวัดทั้งหมดเนี่ยก็คือท่านเนี่ย
เนี่ย
ครับ
มัคคทายกวัด
ครับ
มัคคทายกวัดภาษานี่เขาว่าไง
อ๋อมาก็ ที่เขา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าก็น่าจะเป็นมรรคทายกนะ ในนองวัดเนี้ยในหน่อยทมเมื่อกี้นี่เขาไอ้
อายุวัด
ใบในนั้น
อ๋อ
ที่เขาว่า
อ๋อ
เออทำไมเขาไอ้
แม้คณะประធានគណៈកម្មការ
ประธานคณะกรรมการ
อ๋อ
ผู้ คือว่าประธาน
ประธานคณะกรรมการ
กรรมการวัด ครับที่เป็นใหญ่
ครับผม ที่เห็นนี่ฐานประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ
ครับครับที่จะปั้น
หน้าตักเท่าไหร่
យកនេះ ចេញ
หน้าตัก2 เมตร 50
ចូលមូដាក់ វាផុត
2 เมตร 50นะครับ
สูง3 เมตร 50
สูง3 เมตร 50นะครับจะปั้นวันภายในวันเดียวเสร็จนะครับ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูแท่นบวงสรวงหน่อยอันนี้คืออะไร
ไหน
นี่ข้างนี้นี่
อ๋อท่านนี่คือเป็นการ บวงสรวงของกัมพูชาก็จะทำอย่างนี้
ครับ
ครับแต่ส่วนของไทยจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้เขาบวงสรวงอะไรโต๊ะนี้
อันนี้บวงสรวงเมื่อเช้าบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่เทวดาฟ้าดินเพื่อจะบอกในการปั้นพรุ่งนี้เพราะวันนี้เป็นการเปิดงานครับ
อันนี้แท่นบวงสรวงเทวดาฟ้าดินของที่นี่
ครับ
ประกอบพิธียังนี่
ประกอบแล้วเมื่อเช้า ประกอบแล้วเมื่อเช้า
ประกอบยัง ประกอบพิธีแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ
ครับ
อันนี้แบบไทย
ครับแบบไทย
ណា នេះបែបខ្មែរ
แบบ
แบบนี้แบบเขมร
อันนี้แบบเขมรนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันนะครับว่าพิธีบวงสรวง
อ่า
แบบไทยอันนี้เขาใช้พราหมณ์ไทยหรือพราหมณ์เขมร
พราหมณ์ไทย แต่พูดภาษาเขมรพราหมณ์เขมรเนี่ยแต่เขาเรียก ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเขาเรียก เขมรบน
เขมรบนนะครับอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งนี้
อยู่ฝั่งสุรินทร์
อยู่ฝั่งสุรินทร์นะครับ
ครับแต่บวงสรวงเป็นภาษาเขมร
นี่ บวงสรวงเป็นภาษาเขมรนะครับ
ครับ
นี่นะอันนี้เราเตรียมมาจากฝั่งไทย
ใช่
นี่นะครับ
เพราะเขมรทำไม่ได้
ครับ
យកមក យក
พรุ่งนี้จะมีพระกี่รูปมาครับ
ตรงนี้
ជួយរក ជួយមកលៀននេះហើយ ខ្ញុំ
นะ อาจารย์ ใน ส
ចាប់12ដើម
เอ็กมีรูปโมมันอังหรือสู้
លោកអត់ទេតែបើយកមកធ្វើជាមង្គលនេះតែ9អង្គទេ
ครับสมโมจุมรม
ចៅគណៈ តំបន់
ระดับเจ้าคณะตำบล
ហើយជារាប់រយអង្គដែលមកស្អែក
ที่มานี่ประมาณ9 รูป
ครับ
แต่ที่มาร่วม เป็น 100 องค์
ទេបើ តិច
เป็น100 องค์เลยนะครับ
ครับเป็น100 องค์
นี่นะครับศรัทธาจากสองแผ่นดินกัน
ครับสองแผ่นดิน
อันนี้เป็นดำริใครนะครับในการสร้างพระครั้งนี้
คือว่า ผมคิดเอง
ครับ
ผมคิดว่า ทำยังไงที่ว่า ผมอยากจะ
ជឹករវល់ ជឹក
เพราะว่าจริงๆอ่ะศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ขวางกั้นว่าเลยว่าเราจะต้องแบ่งชั้นวรรณะกันใช่ไหมความคิดของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ครับถือศาสนาพุทธด้วยกันเนี่ย
ครับ
ครับแต่ส่วนเรื่องการปกครองอะไรเราผม
ទី 1
วะ
ไม่ขอยุ่ง
ละไว้ที่เข้าใจ
ครับไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าเราฝ่ายธรรมะฝ่ายบุญครับ
ครับ ครับผม
นู่นคุย
ជាងថាអើយរួផងស្រីទៅជួយរែងស្រេច
ก็เลยคิดอยากจะสร้าง
ครับ
ก็เลยปรึกษาทางกัมพูชา ทาง
សួរដើមចេកកម្ពស់ប្រមាណម៉ែត្រ មានអាយុអនុមោទ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมออกค่าใช้จ่ายโดยที่ผมไม่ได้หักค่าใช้จ่ายค่าอะไร เพราะคนที่ทำบุญทุกอย่างนี้เข้าวัดหมดเลย
เข้าวัดหมดเลย
ครับ นี่พวกนี้ผมจ่ายเองหมด
ครับผม
កម្ពស់ប្រមាណម៉ែត្រ 1 ម៉ែត្រ
โดยไม่ได้คิด ผมไม่ใช่พุทธพาณิชย์ พูดง่ายๆ
ครับผม
ครับ
គាត់ថាវា
มรรคทายกวัดเนี่ย
นี่
ขันพาน
เปียน
เปียน
ที่ให้หาไว้
ที่ไอ้นารอ
ណា
ใหญ่ๆ
យកប្រមាណ
โอ้ เจริญ
យកអាតូចអត់មានធំទេ មានអាតូច
ถ้าไอ้តូច ถ้าไอ้ធំ
យកអាធំធំនោះមានប្រមាណ
นี่นะครับ
នោះ លុយដល់ខ្លះ តាឲ្យណាយកផ្លេចចេរួនយកជាងពៀន
นี่นะครับ บรรยากาศการเตรียมงานนะครับ เสียดายนะครับ พูดภาษาผมฟังไม่ออก
អាតូចអាធំយកមក
เดี๋ยวก็จะฟังออก
ครับ
อยากถามอะไรเดี๋ยวถามเดี๋ยวแปลให้
นี่มี FC ผมเนี่ย FC นี่
มาลือហើយក៏ជួយយកមក
แต่ผมมองดูผมเห็นเป็นเลข 11 เลยนะ
นะ
เห็นเป็นเลข 11
ครับ
ผมเห็นเป็นเลข 11 เลย
นี่
5,000 5,000 50,000
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบรรยากาศการเตรียมงานบวงสรวง คติความเชื่อเรื่องบวงสรวงฝั่งไทยกับฝั่งเขมรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ
อันนี้ไม่เอียง
ไม่เป็นไรครับ ให้เขาดูเอียงๆ บ้างนะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ ดูตรงๆ มากเกินไปแล้ว
ครับผม นี่นะครับ นี่คณะทำงานก็ศรัทธามาจากฝั่งไทยเลยนะครับ
อันนี้ทีมงานบายศรีจากฝั่งไทย
บายศรีจากฝั่งไทย
ครับ อันนี้ก็ทีมงานฝั่งเจ้าภาพของไทย
ครับ
ที่มาช่วยงาน
เอ้ย แล้วฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้เขาทำบายศรียังไง
บายศรีเขาจะเป็นแบบ นั่น บายศรีฝั่งเขาเนี่ยเขาทำแบบนี้
อ๋อ
นั่นบายศรีฝั่งเขมรเนี่ยต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ตัดแบบนั้น
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นบายศรีทั่วไป แล้วจะมีบายศรีป่า
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ หน่อย อันนี้เป็นบายศรีของช่างบายศรีฝั่งนี้นะครับ
ต้องสู้ ต้องสู้ พงกี
เดี๋ยว อันนี้บายศรี
บายศรี
ครับ อันนี้นะครับ บายศรีฝั่งกัมพูชา
กัมพูชา
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องบายศรีชุดใหญ่ชุดเล็ก
อันนี้เขาเรียกว่าสราธร
อะไรนะ
สราธรเนี่ยมันเป็น ถ้าแปลเป็นไทยหมากธรรม
หมากธรรม
ใช่
ครับผม
อันนี้บายศรี
ครับ
บายศรีก็มีหลายอย่าง
ครับ
อันนี้บายศรีบารมี
ครับ
เดี๋ยวจะเรียกตา เนี่ย หมอแปลนี่ แต่อันนี้บายស្រីนะ ตามาเนี่ย ตา
นี่นะครับ
อันนี้គេហៅអី អានេះ
អានេះឡាធើ
ស្រា
បើខ្មែរគេថាបាត់ ឡាធើ
อันนี้ស្រាធើ
អានេះបាក់ឆាម
อันนี้บายศรีปากชาม
ปากชาม
อันนี้
ប្រាំ
ไอ้นี่
ใบเจือน
บายศรีสามชั้น นี่ หนึ่ง สอง สาม
ครับผม
อันนี้บารมีใบเจือน
បាទ បាទ
บายศรีบารมีสามชั้น
นี่นะครับ
แล้วก็อันนี้บายศรีบารมีห้าชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บายศรีบารมีห้าชั้น อันนี้เก้าชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ เจ็ดชั้น
ครับผม
นี่บายศรีบารมีเจ็ดชั้น
ครับ เดี๋ยวก่อนพี่ ไอ้ที่เป็นผักนี่เครื่องบวงสรวง
อันนี้เนี่ย ปะแลโอยนี่คือจากเครื่องบวงสรวง
បាទ បាទ
มันเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ เป็นผักผลไม้ ไอ้เนี่ย ไอ้บ้านเราก็มีเนี่ย
ครับ
ข้าวสาร ถั่ว งา อะไรเนี่ย อันนี้ใส่ประกาศชุกนี่เมื่อกี้
ข้าวโพดนะ
ฮะ กระปุดជ្រក់ ជ្រក់ ไอ้อันนี้ជ្រក់ថ្នាំឲ្យពណ៌
លៀក បាទ
លៀក
បាទ
อันนี้เลีย อันนี้ ปัว
เกสนี
ไอ้นี่คือข้าวโพด
ครับ
ผสมสี
ครับผม นี่นะครับ เครื่องบวงสรวงบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
เนี่ย ที่สำคัญเนี่ย
ครับผม
จะฟัก
ฟักเหรอ
เออ ฟัก อันนี้มันเป็นฟักอันเล็กไง คือไทยเขมรจะเหมือนกัน ฟัก
ฟัก
ภาษาเขมรตลาด
ตลาด
ตลาด
ครับ
อันนี้ตลาด เอ้ย ฟัก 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 อ่ะ เขมรตลาด อันนี้ก่อน อันนี้
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี ស្ពៃកញ្ចប់ ស្ពៃកញ្ចប់ อันนี้มะเขือ ตรอบ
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 ครับ
อันนี้ก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ប៉េងប៉ោះ
ប៉េងប៉ោះ
ប៉េងប៉ោះ ส่วนอันนั้นก็ฟักก็ตลาด
ตลาด
អានោះស្ពៃខៀវ ผักกาดเขียว ស្ពៃខៀវ
ครับผม นี่นะครับ เครื่องบวงสรวง
อันนี้ก็ข้าวสะเรา
ครับผม
อันนี้ปูด ปูดเลี่ย ครับ อันนี้ลีปัว อันนี้ก็งา อันนี้ก็ถั่วเขียว
อ๋อ ลุงเอาละงา
งา งา งา
ครับผม นี่นะครับ เครื่องบวงสรวงฝั่งกัมพูชานะครับ เขาก็จะจัดอันนี้
อันนี้อะไรพี่ แล้วที่จะขาดไม่ได้นะ คือฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาจะมีน้ำหอม
ครับ
พอเขาบวงสรวงอะไร เขาจะฉีดพรมน้ำหอม น้ำหอมคือเป็นตัวแทนสิ่งที่ดี
ฝั่งนี้จะขาดไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย ทุกพิธีกรรม คือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่ให้ศีลให้พรด้วยว่า พระพรหมพระเนี่ย
ครับ
ฉีดน้ำหอมเป็นตัวแทนสื่อความหมายที่ดี ให้ศีลให้พรหรือว่าเป็นสิ่งโชคลาภสิ่งที่ดีอ่ะมันจะเป็นน้ำหอม เนี่ยจึงขาดไม่ได้ เวลานั้นเขาก็ฉีดแล้ว
เนี่ยน้ำหอมยี่ห้ออะไรกินอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
นี่นะครับ เป็นคติความเชื่อของคนฝั่งนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูของคนไทยนี่
อันนี้บายศรีแบบ อันนี้เมื่อกี้บายศรีแบบเขมรแล้ว อันนี้ก็เป็นบายศรีของเราจะเป็นลวดลาย
ครับ
ที่มีบายศรีตัวนี้ที่ใกล้เคียงกับของเขา ที่คล้ายกัน
อันนี้คล้ายกับของกัมพูชา
กัมพูชา อันนี้เป็นของเขมรสุรินทร์
ของเขมรสุรินทร์
เออใช่
เอ้ยพี่เขมรสุรินทร์กับเขมรนี่พูดเดียวกันไหม
มันพิธีบางอย่างเหมือนกันแต่บางอย่างไม่เหมือนกัน
นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงเป็นภาษาเขมรสุรินทร์
ใช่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 
นี่นะครับ
แม่ครูน้ำผึ้งศิลปินจากสุรินทร์
สิใครมานะ
น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
น้ำผึ้งบวงสุรินทร์
เมืองสุรินทร์
เมืองสุรินทร์จะมาเป็นแม่บายศรี
แม่ครูรำบวงสรวงภาษาเขมร
ครับ ครับ
แล้วก็มีนางรำ
ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศการจัดเตรียมงานนะครับ ก็เป็น นี่นะครับ ของหลายอย่างต้องเตรียมมาจากฝั่งนู้นเลยนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ พี่สาว อันนี้ชุดนี้ถ้าจ้างคนไทยเท่าไหร่เนี่ย ออกงานฝั่งไทยเท่าไหร่ชุดนี้
ไม่ได้ตีเป็นหลัก
ไม่ใช่ต้องผมต้องทำว่าผมอยากมีตังค์มาทำเนี่ยใช้งบประมาณ
ยายเขาถามว่าถ้างบประมาณไทยเท่าไหร่ชุดเนี้ย
ชุดนี้ถ้ามาจ้างไปทำที่บ้านเนี่ยเท่าไหร่
ถึงแสนไหมยาย
ถือ
ไม่ถึง
กี่หมื่น
70,000 กว่า
70,000 กว่านะครับ
ทั้งหมดมีตั้งแต่พื้นล่างไป
ครับผม
มีพื้นล่างท่านมาดู
นี่เลยครับ ครับผม
พื้นแม่ธรณี
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่เราต้องอาศัยท่านก่อน
ครับ
ก็ให้ขึ้นก่อน
ครับ
จ้ะนี่แม่ธรณีนะพี่จี
ครับ
พื้นล่างแม่ธรณีถ้าเราจะทำอะไรต้องมีแม่ธรณี
แล้วไอ้ตรงนี้คือ
ข้าวตอก
ข้าวตอกเหตุใดถึงใช้ข้าวตอก
ก็บรรพบุรุษเรานับถืออย่างนี้มาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมบรรพบุรุษต่อลูกต่อหลานต่อปู่
อันนี้เป็น
บรรพบุรุษค่ะ
ของเขมร
ของเขมร
ครับผม
เขมรสุรินทร์
ถ้าเขมรสุรินทร์ก็
เขมรนี่จะเหมือนกันอยู่อย่างนึงคือข้าวตอก
ครับ
คือข้าวตอกเนี่ยเป็นข้าวที่มันแตกมันคล้ายๆกับว่ามันเพิ่มพูน
ครับผม
แตกกระจายออก
รุ่งเรือง
จ้ะ
ข้าวที่มันแตก
ครับ
ขยาย
เดี๋ยวพี่ชี้มาหาอีกหามาอีก
อะไร
ลูกจะตกพญานาคที่โพย
นี่นะครับ
หาก้อนอื้อหาก้อนอีกไปเร็ว
นี่คือช่างทำเนี่ยนะครับ ต้องมาจากฝั่งไทยเลยนะครับ ผมขอโอกาสกินน้ำเลยนะครับ พรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงเป็นภาษาเขมรสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ออกมาบันทึกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ทำไม่เห็นก็จะได้เห็นกันนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ทางช่องโชคดีนะครับ ได้รับเชิญมานะครับ นี่นะครับ คณะพลังศรัทธา นี่นะครับ ที่มาร่วมบุญกันนะครับ นี่นะครับ เสียดายนะครับ ที่พูดภาษาไม่ได้นะครับ
បាទ សូមអនុញ្ញាតជម្រាបដល់ពុទ្ធបរិស័ទ
นี่นะครับ
ដែលចេញមកពីទីជិតទីឆ្ងាយ
เดี๋ยวเราจะไปฟัง
ព្រម
ประธานกรรมการวัดนะครับ
សាងព្រះពុទ្ធរូបទិនចត្រ នៅក្នុងពេលនេះ វាជាងគិតតន្ត្រូវឲ្យយើងរែងខ្សាច់ សូមពុទ្ធបរិស័ទដែលចេញមកដែលរួចពីទំនេរពីការងារ គណៈកម្មការឡាយតែចុងគ្រូ បើចង់បានបុណ្យពីរត្រួត ទៅជួយរែងខ្សាច់ បាទ ទៅគេកំពុងរែង មិនដែលបានរៀនដៃទេនាងអើយ មិនងាយទេ នាងឯងកើតជាតិប្រហែលជាតិទេ ទុំសិនបានសាងព្រះនេះទេ មកទៅគេរែង គេកំពុងតែរែងនោះ ទៅដល់គ្នារែងនោះ ដូចជាមកពេញគឺក៏ធំយ៉ាងដៃឲ្យរុនយើងទៅថាចោះ អូ ជួយចាប់យើងហើយមួយទៀត សូមជម្រាបបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទ ញាតិមិត្តជិតឆ្ងាយ ក្រៅប្រទេសក្នុងប្រទេសដែលអញ្ជើញមក សូមបូជាឥដ្ឋដើម្បីសាងព្រះពុទ្ធរូបទិនចត្រ និងសាងនៅវេលាម៉ោង 1 នេះយប់នេះ ហើយនឹងសាងព្រះពុទ្ធ មានឥដ្ឋ មានសន្លឹកមាស បាទ មានព្រះពុទ្ធអង្គតូចៗដាក់ក្នុងព្រះកាយរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ដែលជាគេនឹងសាង បាទ នៅវេលាម៉ោង 1 យប់ បាទ បែដូច្នេះបើសាងហើយ បើយើងទិញជាវបានហើយ ដាក់ឈ្មោះក្រុមគ្រួសារ អធិដ្ឋានទៅដាក់លើនៅបល្ល័ង្ក រាជបល្ល័ង្កនោះ ឬក៏នៅក្នុងបល្ល័ង្ក បាទ នៅក្នុងបល្ល័ង្កប្រតិស្ថាន សូមឲ្យខ្ញុំនោះ កើតជាតិណាណា សូមឲ្យមានបញ្ញា ឲ្យមានសីល សមាធិ បញ្ញា មួយទៀតក៏សូមឲ្យរួចផុតចាកទុក្ខ បាទ បើរស់រាននៅក្នុងភពមនុស្សនេះក្តី ឬឋានទេវតាក្តី ក៏សូមឲ្យសុខនេះហើយ បានតែសូមឲ្យពុទ្ធបរិស័ទដែលមិនទាន់បានចូលរួមនៅក្នុងការជាវ ជាសន្លឹកមាសក្តី ជាខ្សាច់ក្តី ជាស៊ីម៉ងត៍ក្តី ជាព្រះពុទ្ធរូបជាវនោះក្តី សូមគោរពអញ្ជើញអនុមោទនាចូលរួម។ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកទ្រង់សម្ដែងថា ការធ្វើបុណ្យគឺរមែងនាំមកនូវសេចក្តីសុខ បាទ គេថា សុខោ បុញ្ញស្ស ឧច្ចយោ ការសន្សំបុណ្យច្រើនរមែងនាំមកនូវសេចក្តីសុខក្នុងលោក។ អ្វីដែលយើងប្រាថ្នា អ្វីដែលយើងជ្រះថ្លា ហើយក៏អ្វីដែលយើងពេញចិត្ត អ្វីអ្វីស្រេចលើចិត្ត ធ្វើបុណ្យ គឺចិត្តយើងជ្រះថ្លាហើយគឺបុណ្យ។ បាទ ញ៉ាំងចិត្តឲ្យវាល្អផូរផង់ មានលោភៈ ទោសៈ មោហៈជាដើមលះបង់ហើយគឺបុណ្យកុសល។ បាទ តែដូច្នេះសូមប្រញាប់ប្រញាល់ បងប្រុសបងស្រី កូនប្រុសកូនស្រី ឯកឧត្តម អ្នកឧកញ៉ា លោកជំទាវ អស់លោកដែលបានមកដល់នៅកន្លែងនេះហើយ ក៏យើងមិនដែលបានជួបប្រទះ យើងមិនដែលបានឃើញហើយ។ បើក្នុងតំបន់យើងនេះ ក្នុងទីវត្តអារាមមនីហេមវន្តវង្សយើងនេះ កំណើតវត្តកើតបានចំនួន 161 ឆ្នាំ ទល់នឹងបច្ចុប្បន្ននេះ អាយុ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เขากำลังกรองทรายนะครับ
តែនឹងមាននៅពេលនេះឯង បានជាថាបងប្អូនចូលរួមជ្រះថ្លា យ៉ាងសស្រាក់សស្រាំ ទាំងចុងភូ ទាំងម៉ែចុងភូ ទាំងឪចុងភូ ទាំងកូនចុងភូ ទាំងអស់មកជួយដាំជួយស្ល ជួយរត់ដងព្រះទិដ្ឋាន ព្រះស្ថានថាធ្វើម៉េច បានសាងព្រះពុទ្ធរូបនេះជាតំណាងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ បរមគ្រូនៃយើង។ ហើយព្រះអង្គមុននឹងបរិនិព្វាន ព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យឱវាទបីសម្រាប់ដល់ពុទ្ធបរិស័ទ មួយ សព្វេ បាបស្ស អករណំ ឲ្យមនុស្សសត្វទាំងឡាយ មិនឲ្យធ្វើបាបទាំងពួង។ ពីរ កុសលតោ សម្បទា ញ៉ាំងកុសលឲ្យដល់ព្រម។ បី ចិត្តំ បរិយោទបនំ ឲ្យជម្រះចិត្តរបស់ខ្លួនឲ្យផូរផង់ ចាកគ្រឿងស្រមងចិត្តទាំងឡាយ
បានមក
ឲ្យប្រកបដោយ
យល់ហើយ ស្រី ស្រី
មួយ
ឲ្យបានមក ឲ្យបានមក
ទានមយៈ បុណ្យសម្រាប់ការ
យេ មិនได้ប្រាប់ណា បនយកខាងដេញទៅអស់គ្នា ទៅអស់មើលតាំងលក់ឲ្យក៏បានមក បានមកទេមើលទៅ លោកប្រាប់ឲ្យបានមក ชาวบ้านมาช่วยร่อนทราย
นี่นะครับ
เดี๋ยวต้องขุด ชาวบ้านที่นี่เขาจะร่วมบุญกันดีมาก บอกว่ามาช่วยร่อนทรายเนี่ย ประกาศปุ๊บมาเลย ชาวบ้านที่นี่ชอบทำบุญ
ครับ
ช่วยกันดี ภาพแบบนี้ใน บ้านเราทางฝั่งไทยไม่ค่อยมีแล้วนะ
ครับ
โดยเฉพาะวัยรุ่นจะไม่ค่อยมี
นี่นะครับเขาจะเอาไปหล่อเป็นพระพุทธรูปนะครับ
จะสร้างพระพุทธปั้น
ปั้นสด
พระพุทธรูปทันใจพรุ่งนี้
ครับ
ตีหนึ่งคืนนี้เริ่มสร้าง
นี่นะครับกำลัง กรองทรายนะครับ
ព្រះផងបនអភ័យទានចាត់ផង បាទនេះសូមមេត្តាជ្រាបដល់អស់គ្នាអភ័យទានចាត់នៅខាងត្បូង បាទសូមអរគុណ
ฝุ่นนะตอนนี้ฝุ่นนะ
ครับ นี่นะครับมีการจัดเตรียมทรายไว้ ทำเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสดนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ
បានប៉ុនអស់គ្នាណាឲ្យគាត់ជាតិទៅទេទៅវាស្អាតដូចបកាអូបដូចបកាឯណាអ្នករេងបកាចំណោះក៏រេងនេះច្រើនហើយនេះមកកាបកាជួយប្លែកដែរទេមកសត្វតារុំជាតិអដាមិត្តរុំជាតិរុំជាតិឡៃជាតិសាសដូចគ្នារោងប្រជាជាតិរោងជាតិពាក្យថារោងជាតិនេះកើតមកមានកើតចាស់ទីស្លាប់ដូចគ្នាណាមានទុក្ខ4យ៉ាងដូចគ្នាមានជាទុក្ខមរណៈទុក្ខដូចគ្នាទាំងអស់ហើយយើងជួយគ្នាទៅណាដែលជួយគ្នាបានព្រោះថាភាសាយើងមិនចេះតែបងប្អូនយើងតែមិត្តយើងជួយគ្នាទៅជួយប្រេះជួយប្រេះព្រះស្ថានទៅចែកគ្នាមកតែខាងគ្នាឬនេះឬណានោះ เมื่อประเทศประเทศใหญ่มาไปมาไปที่ไหน นี่ที่ แจกเนี่ยทำไปนะโอ้ยตัวกันทำโนดันจึงเตี้ยนโยจึงเตี้ยนหมดทั้งหมด
นี่นะครับก็ต้องขอตัดบรรยากาศ ไปถึงงานบวงสรวงพรุ่งนี้เลยนะครับ
กันได้ไปเรียกมาบางลงนะจ๊ะดึงใจเนาะ